พมังคลังราคันตุสัพพะ วะตา
ขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
ครับ
สังฆังนะมามิ
ตัดแล้ว ตัดออกเยอะเลย
มันคืออะไรอ่ะ
ปลัดเทศบาลตำบลทับไทรนะครับ เป็นผู้กล่าวรายงานต่อท่านประธาน
สองพันห้าร้อยหกสิบในครั้งนี้ เนื่องด้วยในเป็นงานประเพณีที่พุทธศาสนิกชนถือเป็นวันสำคัญวันหนึ่ง จัดขึ้นในวันแรมหนึ่งค่ำเจ้า เสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ซึ่งคัมภีร์อรรถกถาธรรมบทบันทึกไว้ว่า ใกล้เมืองสาวัตถี แล้วก็เสด็จขึ้นไปจำพรรษาที่เจ็ดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มนุษยโลกทางบันไดข้ามลงใกล้เมืองสังกัสสะ การจัดงานประเพณีตักบาตรเทโวของเทศบาลตำบลทับไทรในครั้งนี้ ได้จัดต่อเนื่องมาเป็นปีที่ห้า เนื่องจากพิจารณาเห็นว่าวัดถ้ำสาริกา ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่เก้า เป็นสถานที่ที่สวยงามอยู่ใกล้อ่างเก็บน้ำคลองพระพุทธ โดยมีเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อายุกว่าร้อยปี ประดิษฐานอยู่ภายในถ้ำ
มีนัยสำคัญ โดยในขบวนจะประกอบด้วยขบวนกลองยาวครูสมสำหรับประดิษฐานพระพุทธรูปหลวงพ่อดำ ต่อด้วยพระอินทร์เทวดานางฟ้าพระเปรตหรืออสุรกาย ซึ่งจะเคลื่อนขบวนอย่างช้าๆเพื่อให้ประชาชนได้ใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้งแถมที่สวย สำหรับวัตถุประสงค์ในการจัดงานประเพณีตักบาตรเทโวในครั้งนี้ หนึ่ง เพื่อ
จังหวัดจันทบุรีท่านสจชวานช่างเกียรติ การจัดงานประเพณีตักบาตรเทโวของเทศบาลตำบลทับไทรในครั้งนี้
นี้นะครับพระคุณเจ้ากำลังให้ความเมตตาเดินลงมาจากเทวสถานแล้วเดี๋ยวสักครู่หนึ่งมาถึงจุดที่เราจะปล่อยดวงดาวขึ้นสวรรค์เราได้สมมุติ เอาลูกโป่งสวรรค์นี้เป็น
เมื่อกี้ผมได้พูดไปถึงว่า วันนี้เป็นวันพระเจ้าเปิดโลกนะครับ ก็มีเปรตอสุรกายนางฟ้านะครับลงมาพระเจ้าลงมาจากสวรรค์นะครับซึ่งวันนี้เป็นวันที่ เรียกว่าเป็นวันเทวหลังจากที่พระองค์ทรงจำพรรษาที่นั่นเป็นเวลาสามเดือน ความสำคัญวันเทโวโรหณะเป็นวันที่มีการทำบุญสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับแล้วก็ตามด้วยพระสงฆ์ซึ่งเป็นสาวกของท่านตามเสด็จลงมาตามตามลงมานะครับเพื่อที่จะรับบิณฑบาตจากบรรดาพุทธศาสนิกชน และ ผู้มีใจบุญทั้งหลาย
เก็บกุญแจรถโตโยต้าไว้หนึ่งพวงนะครับมี ผู้มามอบให้นะครับท่านใดรู้ว่า ท่านได้ทำกุญแจหล่นหายนะครับรถโตโยต้า